ตกแล้วจ้า ตกแล้ว เริ่มตกแล้ว ลมก็แรง ตกใส่วันแม่ ให้ไปทำบุญไปเที่ยววัด ฝนตกห้ามแท้ ตกแล้ว ฝนตกแล้ว ฝนดังวือวือมาทางมันตก ถ้าดังมาทางบ้านนั่นเป็นตาหน่ายเลยพี่น้อง ดัง เสียงฝนได้ดังมาวือวือ ตกบ่ปานใดนะ คันโดนๆ ตกสิเป็นจั่งซี้ล่ะ สิมีลม ลมสิมาก่อนฝน ลมแฮง เอามอลุกแม่มอ มอลุกเลย แม่จะเก็บโต๊ะ ตกแล้ว ไม่ได้ตกมา 1 อาทิตย์ฝน พอตกมาก็มีลมมาเลย อันนานๆ ตกก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถ้านานๆ ตกก็จะมีลมมาด้วย มอลุกสิมอ แม่จะเลื่อนเก้าอี้ มาแล้ว มาแล้ว ลมก็แฮง ทุกคน ตกแฮงเติบอยู่พี่น้อง ตกแฮง ตกหนักอยู่ กำลังไปซื้อปุ๋ยมามื้อนี้ว่าสิหว่านข้าว ฝนตกมาใส่แล้ว แล้วสิได้หว่านบ่น้อข้าวนี่เนาะ ลมมาแล้ว ลม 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 ตกซื่อๆ บ่ว่านะ ลมพร้อมนะเดี๋ยวนี้ คันเอาพอส่ำหนึ่งไปสั้น ยังตกใส่หลังคาเนาะ นี่เนาะ ตกใจหมด ลมแฮง ลมแฮง